นะครับเสร็จก็โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็ นะครับ
เดินทางมาถึงแล้วครับ
ให้เขาประชุมหมู่กับถือว่า
หมอได้ไปฮอด เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
แถวนะครับ
หมาตัดหน้ารถตามมา
เอาคันไหนคันไหมเนี่ย
แม่น
เป็นหยังวะล่ะ
ว่าเป็นอย่างดอกอันนั้นมันหลุดหลุดออกน้อยๆว่าเป็นอย่าง
จับจองมองหาที่นั่งเลย
ครับ
สำคัญอีหลีเด้อนี่ครับ
ครับ
ขนาดขี่มาช้าๆเลยจ้ะ
แต่ละอุ้งยิงไปเบิ่งอุ้งยิงเด้อ
วางนึงอ่ะวางสายจากหลวงปู่วางนึงอ่ะดิ
ครับเราก็โทรหาตอนคุยทั้งรถด้วยกัน
พี่เด้อุ๋งอิ๋ง
เอาอีกสามนาทีครับอีกสามนาทีเรียกกันมาคนไหนที่ยังไม่มา
อิหยังน่ะ
นะครับอีกสามนาที
รถกับว่าไหนได้จู
อ่าเอาออกมาลูกออกมา เอามาฝั่งนี้เร็วผู้อยู่เบื้องหลังอยู่ฝั่งนี้หมด มาฝั่งนี้ ลูกๆที่อยู่หลังรถตู้ออกมามาไม่ออกมาอยู่ข้างหน้าลูกออกมา
อันนี้ไปอินเตอร์เน็ตนั่นน่ะเจ้าของนั่นน่ะ
หน่อยแม่พี่น้ำตาล
มาให้เบิ่งว่าเพิ่นแต่งหน้าจังได๋พี่หมอนว่านี่เฮ็ดจังได๋พี่หมอน
สวัสดีค่ะ
เพิ่นแต่งหน้าแบบบักคัก
โอ้ยคือทาตาสีชมพูแท้
เจ้าของคิดว่า
กรีดตาดิลูก
โปรโม
แม่น
นอกนั้นเขาจัดเต็มเบิดเลยโดยเฉพาะอีวัด
แม่เอาตุ้มหูมาได้ใส่แม่
แล้วแต่เดี๋ยวมึงออกคนละ
มีผู้หนึงมีผู้หนึงเบิดเลย
พี่แก้ม
นางลงไหมลูกฮะ
เดี๋ยวพี่สั่งมาให้ใหม่
มีแต่พูดถ่วงเดี๋ยวมาถ่วงรุ่นมูเด้นี่ มันเก่าแล้ว
บูแต่งตัว คุณแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่งตัวแม่อุ๋งอิ๋ง
ไอ้นนรถสิกัด
มันมันหน้าฝนถ้าเรา
สีชมพูแม่
จะให้เราเห็น
ใครบอก
โอ้ย
แม่ไปแวะซื้ออยู่แกงคอกแม่นใครพร้อม แวะซื้อมาให้อุ๋งอิ๋ง
บ่ขึ้นหรอก
ไปซื้ออิงไข่มาฝากเพิ่นจ้ะ
ฮะ โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จก็ จะประชุมพูดคุยกัน นะครับเริ่มจากพฤหัสหน้านะครับทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะไหว้พระก็ต้องพร้อมเพรียงกัน นะครับ หนึ่งทุ่มสิบห้าแล้วก็ทุกทุกคนใส่ชุดขาวนะครับวันนี้ ถือว่าลงเลยมากเพราะบอสไปคุยธุระนะครับกับพี่แมนมณีวันก็เลยมาช้าหน่อยก็ขออภัย นะครับทุกคนถือว่าวันนี้พร้อมเพรียงกัน นะครับ ส่วนคนอยู่บนเวทีก็ถือว่าอันไหนที่ยังไม่พร้อมก็ดูแลกันไป นะครับไม่เป็นไรไม่กี่คน
ไม่นั่งแม่บี
สำหรับไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเนี่ยอ้าวแฟนๆบอกเพื่อนเขาคุ้มเลยเลยมือนี้มือสุดท้ายสำหรับโชว์
เข้ากลุ่มได้เลยค่ะ หนึ่ง บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสตอรี่
สตอรี่องค์หญิงโชว์ใหม่พ่อลูก นะครับเข้ากลุ่มได้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ส่วนซั่วพฤหัสหน้าเนาะเสี่ยนนท์เพราะว่าสั่งกับเสี่ยนนท์เรือล่มในหนอง คนละสองตัว อ่าทุกแผนกทุกระบบ คนไหนไม่ใส่ก็ถือว่ากันไปตามระบบระเบียบ เออเป็นเครื่องแบบไงเหมือนใส่
ขอคำหนึ่ง
คุณไปทำงานเซเว่นคุณก็ต้องมีชุด ประจำตัว
อืม
อ่า อันนี้ก็คือชุดไหว้พระนะครับ คนไหนไม่ใส่ก็ว่ากันไปตามระบบระเบียบนะครับ อ่ะสมาชิกทุกคนนะครับพร้อมครับ
เว้ยเป็นละเล้งตัวเดียวกัน
ปวดขา
กราบก่อน
มีเซอร์ไพรส์อีกติ
ไปดิวไปดิวคนต้มอึ้งไว้แล้วเนี่ย ลุงอำนาจที่ต้ม
สิล่ะอืมซั้น
สมาชิกทุกคนนะครับทำจิตให้มีสมาธินะครับ
เดี๋ยวลุงลุง ลุงอำนาจจะเป็นคนต้ม
ทุกคนจะเจอสวดมนต์ไหว้พระครับกราบสามครั้งครับ พร้อมกันครับ อิมินาสกการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ไหว้พระไว้แล้วครับที่ได้สู่เขา สู่วาระการประชุมนะครับ
กินไม่ได้หมอนอิงกินไม่ได้ ของมันเสียหยุดรู้เลย หยุดเขากินได้
รถตามหมามา รถตามหมาไม่จะขึ้น
อ่ะเดี๋ยวมือนี้บ่เว้าหลาย นะครับ วันนี้ไม่พูดเยอะ นะครับ ซึ่งข้อมูลเว้าบ่หลายปานใด นะครับถือว่าเฮากะ ไลฟ์สดได้เลยคนไหนจะไลฟ์สดทำคลิปได้เลยนะจ๊ะ เออเอาแดนเซอร์มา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  ผู้ใดจะขึ้นห้างก่อนเอามา
นักดนตรี
เอาได้ตีมาอาจารย์มา
ป๊าดเบิ่งพี่น้องเพิ่นฟ้อนกันเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ที่อาจารย์บังเดี๋ยวผมให้พิเศษครับเดี๋ยว
อุ๊ย <chuckles>
เดี๋ยวเอาไปให้อาชีพมา
แผนกทุกระบบครับ
แม่
ห้าร้อยบาท
เอาอย่างใจปะไปมัน เซ็นมือก่อนใช่ละกระดาษเปียก
ความหนักเบายากง่ายในการทำโชว์นะครับ ได้เงินมาแล้วแล้วก็มาเก็บ ดูเป็นเนี่ยดูเป็นศิลปินหมอลำ
สั่น
สามร้อยสามร้อย
สวัสดีค่ะ
เหมือนเดิมนะจ๊ะแดนเซอร์วันนี้เหมือนเดิมนะ เป็นกระเทยเหมือนเดิม ส่วนใครที่ไม่เป็นกระเทยไปเต้นกับเซตบี โอเคไหมจ๊ะเซตเอ
เอา กระต่ายอย่างคือมีไฟพร้อม ปลา เอฟ ซี เอาของมาให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ติดไฟพร้อม มีดอกไม้พร้อม บ่บอกเขาผู้ใดว่าเจ้าของสิได้แสดงอะ อ๋อเสียงอิหยังเสียงพัดลมติ
แอดมินหลักอยู่ไหนลูกแอดมินหลักไหนสดที่เพจไลน์ตั้งนะ ไหน แป้งโกกับไม้กับอะไรอยู่ไหนหมดไหน นี่ใส่นี่คือไม่เห็น มาหากับเพิ่งเดินมา แอดมินวงอยู่ไหนแอดมินวงทำหน้าที่อยู่ไหนนี่ เวลาในสำคัญเนี่ยหายหัวเลย อยู่ไหนนี่ ไอ้หูจักอันไหนสิเอาบ่เอาในเว้ยโอ้ยเห็นงานไหม มามาอย่าช้าดิล่ะ ไล่สุดทางเขตไล่ตั้งลูก
<laughs>